สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Beem Woraphon นะครับ โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เรามาทำคลิปกินกันนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของ แล้วก็มากินกัน วันนี้จะเป็นลูกชิ้นนะ เป็นคลิปแรกเลยมั้ง ไม่ใช่คลิปแรกเลย คลิปแรกผมทำกินมาม่าไปแล้ว นี่คลิปที่สอง แล้วผมจะทำคลิปแบบนี้แบบไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ใครอยากให้ผมกินอะไรก็ คอมเมนต์ก็ได้นะทุกคน ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์แล้วก็เอามาทำนะครับทุกคน คอมเมนต์ไหนดีอะนะ ไว้ไปดูตอนที่เราไปซื้อของกันเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ นี่ได้คลิปกินแล้ว มา นี่น้ำ นี่น้ำแข็งนะครับ นี่เป็นโค้กซีโร่ที่เราซื้อมา นี่ของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน นี่ก็เป็นน้ำจิ้ม บอกเลยว่าเด็ดมากๆ ราดกันไปเลยไหมทุกคน ใช้นี่กินนะ ผมขอกินแบบไม่ราดก่อน อันนี้เกี๊ยวก็นานแล้วนะ ผมซื้อมาผมก็นั่งสักเล่นไปสักครึ่งชั่วโมง แล้วมันก็ไม่กรอบแล้ว ยังได้อยู่ ผมเทราดเลยนะทุกคน นี่ทุกคน นี่ทุกคน เป็นไงบ้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วจากที่เราราดเข้าไป นี่เป็นไงทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยนะ โอเค เรามากินกันเลยนะครับทุกคน น้ำจิ้มเปรี้ยวๆเผ็ดๆ อันนี้ผมซื้อมาประมาณ 60 บาทนะทุกคน ไม้ละ 10 บาท ซื้อเกี๊ยวมา 3 ไม้ เอ๊ะ ซื้อเกี๊ยวมา 4 ไม้ แล้วก็ลูกชิ้นปลา 2 ไม้ เป็น 5 ไม้ เอ๊ะ เป็น 6 ไม้ทุกคน ทุกคนจิ้มน้ำจิ้มเยอะๆ นี่ กินน้ำ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเคาะ <laughs> แล้วกินตอนเที่ยงคืนแหละ น้ำหนักขึ้นแน่ๆ ใครอยากให้ผมกินอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับข้างล่างนี้ เดี๋ยวผมจะมากินให้ดู นี่ชิ้นต่อไป กินเรื่อยๆก็เผ็ดอยู่นะน้ำจิ้มอ่ะ นี่ชิ้นต่อไปเลยทุกคน นี่ ถ้าผมซื้อมาแล้วผมกินเลยมันน่าจะอร่อยกว่านี้แต่ว่า มันไม่กรอบ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกๆมันก็อาจจะแบบ แย่ๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเนี่ยดูที่รองเห็นไหม ก็ขยับได้เดี๋ยวผมไปหาที่ตั้งดีๆมาละ กินน้ำ นี่ทุกคน จับเหมือนตะเกียบเลยแต่จิ้มเอา เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลง พรุ่งนี้ตอน เย็นๆแล้วกัน ทรมาน แบบว่าอย่าทรมานคนอื่นมั่งขอแบบคนอื่นเห็น แบบเราเห็นคนอื่นเงี้ยทำคลิปกินตอนกลางคืนอะไรเงี้ยชอบลงตอนกลางคืนอ่ะ เรารู้สึกแบบ โกรธปะ อันนี้ก็รู้สึกแบบโกรธเหมือนกันนะ ก็แบบเราหิวอะเข้าใจปะแล้วแบบต้องแบบไปต้มมาม่ากินอะ ไม่แน่ก็ไป เซเว่นไปซื้อของมากิน แต่ว่า เราจะส่งต่อความโกรธนี้ให้ทุกคน ดูทุกคน มันกินเยิ้มๆ เติมน้ำ เผ็ดจริง ปากแดงเลย มีผักทุกคนลืม มีผัก เอาแล้วคนด่ากูโง่แน่เลย ผักคือแข็งมาก เลยเอามากองไว้ตรงกลางทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่า60 บาทคือเยอะมากๆเลยทุกคน จัดการ ใครอยากให้ผมทำคลิปในแบบแนว vlog แบบ โทรแกล้งคนอื่น <laughs> ไม่แน่ก็ ทำคลิปแนวอื่นก็คอมเมนต์มาได้ทุกคนผมยินดีทำให้ เหลืออีกกี่ชิ้นเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 คืออิ่มมากๆเลย แต่ว่าต้องกินเพราะว่าเราซื้อมาเยอะ อ่ะ หน้ามันมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนอนด้วยทุกคน เพราะตอนนี้แบบกินเสร็จแล้วก็นอน อย่าทำตามมาแล้วทุกคน น่าจะกินแล้วก็รอสักชั่วโมงสองชั่วโมงค่อยนอน แต่อันนี้คือกินแล้วนอนเลยง่วงมากๆ คลิปค่อยตัดพรุ่งนี้ คำโตๆทุกคน สองคำ นี่ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เผ็ดจริง นี่ทุกคนมาถึงคำสุด 3 2 1 นี่ทุกคนมาถึงคำสุดท้ายกันแล้ว นี่คำสุดท้าย น้ำจิ้มไปเยอะๆ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วก็ถ้าชอบมากๆก็แชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ช่วยกันติดตามนะ แล้วก็ใครมีไอเดียดีๆในการทำคลิปก็คอมเมนต์มาแชร์กันใต้ อะไรวะ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน ไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย